ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Tamprt เหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้ก็พามา อ่าอัปเดตนะครับ สีที่ผมทำไปนะครับ ก็ ยังคงอยู่นะครับที่ผมทำสีไป เป็นสี ชมพูนะครับถ้าจำได้นะครับ สำหรับคนที่ ติดตาม ดูคลิปที่ผมลง นะครับ ก็น่าจะเข้าประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วแหละที่ผมทำนะครับ ก็สีไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรเลยนะครับ โดนน้ำก็ล้างอยู่แล้ว ล้างอยู่ สามสี่ทีแล้วก็ยัง เหมือนเดิมนะครับเวลาเราถูอะไรก็ปกตินะครับไม่ได้มี ร่อนอะไรนะครับ ผมซื้อมาร้อยสี่สิบไอ้ร้อยแปดสิบบาทนะครับกระป๋องกระป๋องหนึ่ง เนาะ กระป๋องกระป๋อง เป็นสีลอกได้นะครับตอนนี้ยังไม่เบื่อก็เลยยังไม่ได้ อ่าลอกออกนะครับผมว่ายังใช้ได้อยู่ ถ้าเราไปติดสติกเกอร์นะครับตรงคาดสีแดงเนี่ย หรือว่าสั่งในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ย ม้วนหนึ่งประมาณสิบเมตรนะครับ หรือสามเมตรหรือห้าเมตรนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ก็จะประมาณสามร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งอีกนะครับประมาณ ยี่สิบ สามสิบบาท วันนี้ก็ร้อยแปดสิบบาทก็โอเคนะครับอาจจะวิธีการทำมันก็อาจจะยุ่งยากสักนิดนึงนะครับ ก็ เอาวิธีนี้เลยนะครับ ก็ยังทนดีอยู่นะครับยังไม่มีร่อนอะไร ครับวิดีโอนี้ผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ ทำไปแล้วทำสีไปแล้วเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอสวัสดีครับ